สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับคลิปนี้นะครับมาพบกับลาวสามัคคีแล้วก็ลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับเมื่อคืนนี้นะครับพี่ๆผมต้องขอโทษเนาะมาเป็นเพียงตัวเด่นแล้วก็ ตัวรูดนะครับ ตัวเด่นนะครับมาแค่ในรอบลาวสามัคคีนะครับตัวรูดมาในลาวสามัคคี vip หวยลาว vip นั้นหลุดนะครับผมเนาะต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับผมเนาะที่ กำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดยังไม่มีบ้าน เสี่ยงโชคนะครับน้องแอดก็มีบ้านแนะนำนะครับ สำหรับบ้านนะครับโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับใครสนใจก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เลยนะครับเข้าไปสอบถามแอดมินดูก่อนได้นะครับผมสำหรับบ้านเสี่ยงโชคนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆวันที่ยี่สิบสองนะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะก็ขอให้สามแนวทางมาเด้งๆก็แล้วกันนะครับ ลาวสามัคคีนะครับผมได้ ผมได้ สอง แล้วก็หกนะครับผม สายรูดผมให้ไปที่เลขสองนะครับ สองศูนย์ สองเจ็ด สองแปด หกหนึ่ง หกเจ็ด หกแปดนะครับสามตัวหกสองศูนย์ นะครับผม ตัวเน้นนะครับ อืมปากกาสีแดงอยู่ไหน เอาปากกาสีแดงก่อนนะครับ จับปากกาผิด สองศูนย์สองแปดนะครับ หกเจ็ดนะครับผม ลาวสามัคคีนะครับ ส่วนแนวทาง ลาวสามัคคี vip นะครับ ได้เหมือนกันนะครับพี่ๆผมได้ สองแล้วก็หกนะครับแต่ว่ารอบนี้ผมให้รูปไปที่หกนะครับ สองสี่ สองห้า สองเก้า หกสี่ หกห้าหกเก้านะครับ สามตัวให้ไปที่ เจ็ดสองห้านะครับ นี่เลยนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับ ส่วนหวยลาว vip นะครับ หวยลาว vip ผมได้ หนึ่ง แล้วก็เจ็ดนะครับ สายรูดให้ไปที่เลข เลขเจ็ดนะครับผม ให้ไปที่เลขเจ็ด <coughs> ส่วนนะครับผมในตัวเจาะ ผมให้ไปที่ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหกนะครับสามตัวหนึ่งเจ็ดหกนะครับผม ตัวเน้นตัวเน้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็หวยลาว vip นะครับก็ขอให้มาเด้งๆปังๆทั้งสามรอบก็แล้วกันนะครับขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดที่กดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงรวยๆทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ